สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวเกษตรพุทราสามรสค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ ในมื้อนี้ วันนี้วันที่ 7 สิงหาค่ะ 7 สิงหาคมค่ะ เริ่มปลูกวันที่ 13 มีนาเนาะค่ะ เพื่อนๆที่จำได้ นี่ค่ะ ก็ต้นใหญ่หลายแล้วค่ะ ช่วงนี้ นะคะ ค่ะ ความสูงของ ต้นพุทราของเขานะคะ ถ้าจะเปรียบเดี๋ยวนี้ก็คือเลยหัวแล้วค่ะ สูงเกินหัวแล้วค่ะ ปลูกวันที่ 13 มีนาวันนี้ก็วันที่ 7 สิงหาค่ะ อันนี้คือ เป็นหน่วย น้อยนะคะ หน่วยที่บ่ใหญ่ ค่ะ กำลัง เป็นดอกเป็นหน่วยน้อยๆค่ะ ช่วงยอดมัน ค่ะ ค่ะ เพื่อนเบิ่งดอกนะคะ ดอกหน่วยที่กำลังจะ ใหญ่นะคะ ค่ะ เพื่อนเบิ่งนะคะ นี่ก็ ช่วงพวกที่เห็นเป็นลูกนี่ เป็นลูกตอนช่วงแรกนะคะ ตอนที่เป็นลูกช่วงแรกเฮาบ่ได้เด็ดออก เฮาก็ไว้หน่วยเลยนะคะ กระดกค่ะ ค่ะ ก็มีลูก ใหญ่แล้วก็มีนะคะ ลูกใหญ่ ลูกที่น้อยอยู่ก็มีกำลังเกิด เป็นดอกนะคะ ค่ะ อันนี้อยู่ช่วงล่างเพราะว่าตอนเฮาปลูกแถวแรกนะคะ อายุได้แค่ เดือนมันก็เป็นดอกแล้ว นะคะ แต่ปกติแล้ว คุณพ่อเปงเพิ่นว่าให้เด็ดหน่วย รุ่นนี้ออกนะคะ แต่ว่าป้าบ่เด็ดค่ะ <laughs> เพราะป้าจังเสียดายอยู่ ก็เลยจ่งไว้ก่อนนะคะ อันที่เกิดก่อน แต่ว่าพวกนี้เป็น ดอกที่หลังนะคะ เพราะว่ากำลังใหญ่ขึ้น แตกใหญ่ขึ้นมา แต่ต้นของเขาก็ท่วมหัวแล้วค่ะ นี่นะคะเราจะเห็นสำหรับต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่ของสวนเขาอยู่ เอาเบิ่งอีกต้นนึงนะคะ ว่า นี่ค่ะ สวนของเขาก็ใหญ่ขึ้น ค่ะ เบิ่งต้นอื่นที่ เป็นดอก เอาเบิ่งต้นนี้ค่ะ จะถนัดกว่ากัน นี่ค่ะ มีดอกทั้งต้นพุทราเลยจ้ะ เห็นไหมคะเพราะว่ามันย้อนแสง นะคะ ดอกของพุทราค่ะ ก็เริ่มมีแมลงมารบกวนนะคะ มีแมลงมารบกวนแล้วทั้ง ก็มีแมลงวันทองด้วยค่ะ วิธีกำจัดก็ กำลัง รอนะคะ นี่ค่ะ ปลูกวันที่ 13 มีนาถึง 7 สิงหาค่ะ สำหรับ รุ่นแรกที่เฮาบ่ได้เด็ดมันก็เป็นหน่วยใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งอีกต้นที่มัน เป็นหน่วยใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกโตก็มีค่ะ ลูกโตๆก็มี ลูกเล็กๆก็มีค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ การเจริญเติบโตของสวนของเราค่ะ มีดอก แต่ว่าก็มีบางต้นนะคะที่บ่ใหญ่ ที่ต้นยังน้อยๆอยู่ก็ยังมีค่ะ แต่ต้นที่น้อยนะสาเหตุที่ของสวนเฮาค่ะ ก็คือ ตอนนั้น มีไก่นะคะ มีไก่มาเคลียร์รากของต้นพุทรานะคะรากของต้นพุทราต้นพุทราต้นนั้นก็เลยล้ม เลยได้ปลูกใหม่ ประมาณปลูกใหม่อยู่ประมาณ2 เทื่อค่ะ แล้วก็มันก็บ่ค่อยใหญ่คือหมู่เลย นี่ค่ะ ดูดอกของต้นพุทรา ค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะ มีผล ค่ะ แต่ต้นที่น้อยน่ะ มันอยู่ไกลเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเห็นเป็นคลิปใหม่ ว่ามันน้อยส่ำใดเพราะว่าคลิปนี้มัน ไปบ่ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปต้นที่น้อยให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ